คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปเป็นกรรมการเนี่ยก็ไปลงแข่งแบบหนุกๆนะครับสรุปว่าผมโดนเด็กตบยับยับแล้วดูอย่างเกมนี้นะผมขึ้น
แล้วนะฮะ
drop rush สวยๆนะผมไต่ลงมา
ขึ้น Extreme พุ่งออกไปเลย
เปกาซัสบาร์เขาโยกหลบแบบงงๆโอเคไม่เป็นไรโดนนำอยู่ที่สามต่อศูนย์เจอกับตัวที่สองของผมหน่อยอย่างชาร์คสเกลอย่างน้อยๆก็มีสิทธิ์ลุ้นคือจังหวะนี้เขาไต่ลายลงมานะผมขึ้น
โอ
X ชนผมออกไปเลยแล้วผมก็แพ้ไปด้วยคะแนนห้าต่อศูนย์
เนี่ยแหละฮะชีวิตประจำวันของผม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยตกรอบสายบนก็จะมีให้แข่งสายล่างว่ารอบนี้ผมควรจะได้แก้มือแบบสวยๆแล้วคือเกมนี้ผมเปิดด้วยตัวดันเบฟเหมือนเดิมเลยนะครับฝั่งนู้นเขาจะใช้เป็นชาร์คสเกลดูกันว่ารอบนี้ผมจะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับผมชนเขาเรียบร้อยครับผมออก
หวังต่อ ส่วน มาดู
เอ็กซ์ ตี ไปเอง
แม่งเอ้ย
มาดูกันที่ตัวที่สองนะครับผมรอบนี้ผมใช้ชาร์คสเกล stamina นะครับเจอกับวิสาลอตของเขา stamina เหมือนกันนะครับและคือถ้าผมชนไม่ออกเนี่ยผมอาจจะแพ้สปินวีลอตได้เลยนะครับผมนี่ผมพยายามชนนะฮะแต่ว่าก็ชนเขาไม่ออกยังไปเสียแรงขึ้นลายแบบฟรีๆด้วยนะครับจะช่วง
และ แถมยัง เพราะหลังผม
phase ท้ายเกมเนี่ยผมไม่มีแรงที่จะชนเขาออกได้เลยนะครับผมวีลอตเขาก็แบบมาจ้ามาจ้าสกิดสกิดนะฮะก็พยายามสู้จนสุดชีวิตนะฮะแต่สุดท้ายก็แพ้สปินไปตามระเบียบนะครับการแข่งรอบที่หนึ่งผมก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายแล้วมาสู่การแข่งขันรอบที่สองนะครับรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาจริงเมื่อกี้แค่หยอกๆเลยว่ารอบนี้ผมจะไม่ออมมือให้กับใครสักคนนะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กผู้หญิงคนแก่หรือว่าสตรีมีครรภ์ทั้งหลายรอบนี้ผมบอกเลยผมเจอกับเด็กด้วยนะฮะใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะครับผมเจอกับเจ้าฟินิกวิงแล้วอยู่ๆตัวน้องเขาขึ้นลายเสร็จก็ตัวแตกออกมานะภาพช้าอีกทีนะฮะน้องเขาขึ้นลายเสร็จแล้วตัวแตกออกมาเลยช็อตนี้คืออย่างกระโดนฮาคิราชันนะตัวแตกแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับจนต้องดูคลิป
แล้ว ได้ นะฮะ แก่ และ รอบนี้ผม แล้ว มาดู เลย ตัว
replay แต่สรุปคือไม่ได้ชนกันก่อนนะครับคือลงสนามมาแล้วทั้งคู่มาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับเจอกับไอ้นั่นแล้วก็ไอ้นั่นของผมนะครับไอ้นั่นคืออะไรก็ชาร์คสเกลยังไงล่ะแม่งเจอทุกเกมเลยมาดูกันว่าชาร์คสเกลของใครจะอยู่ใครจะไปแล้วคือบอกเลยว่าเห็นเป็นเด็กก็อย่าประมาทช็อตนี้นะครับผมน้องเขาวนมาตีผมไม่ออกนะผมขึ้นลายไม่ไม่โดนนะฮะช็อตนี้ยังไงครับผมพยายามขึ้น
เพ คู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ แล้วมาดูเชียว
เอ็กซ์ ตี มาชนเรียบร้อยฮะ
แล้วคือช็อตนี้ชาร์จสเกลน้องคือชนได้สวยเลยนะฮะ
บอกเลยว่าโคตรตึง และตัวที่สามของผมเป็นเจ้าแอโร่เปกาซัสนะครับของฝั่งน้องเขาเป็นวิสาลอตทางน้องเขาขาดอีกหนึ่งคะแนนก็จะชนะนะครับและคือความกดดันทั้งหมดอยู่ที่เจ้าแอโร่เปกาซัสตัวนี้เลยนะครับสนามมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเจ้าม้าของผมวนดูเชิงนะชนเขาโดนวิสาแล้วเขาชนกลับเกือบพุ่งแต่ดีนะเบรกทันวิ่งกลับมาได้
ลง ตอนนี้ ไป ออก แล้วตอนนี้